สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะพามาดูวีโก้นะครับ ปัญหาที่หลายๆคนสงสัยนะครับ เวลาเราวิ่งรถประมาณ100นะครับ100ถึง180 120นะครับพวงมาลัยมันจะเริ่มสั่นนะครับ สั่นสู้มือเรานะครับ เอามาดูกันเลยว่าทำไม เวลาเราขับ100ขับ80แล้วทำไมมันสั่นสู้มือเรานะครับ ปัญหาก็เกิดจาก นี่นะครับ ลูกหมากตัวนี้ครับ บางคนก็เรียกลูกหมากปลายเหล็กนะครับ บางคนก็เรียกไม้ตีกลองนะครับ ไอเนี่ยหัวเนี่ยมันหลวมนะครับ มันหลวมมาทำให้พวงมาลัยมัน ตัวนี้มันต่อมาจาก แหลกพวงมาลัยตัวนี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือแหลกพวงมาลัย เวลาเราเลี้ยวเนี่ย อันนี้มันก็จะมาหา คอม้าตัวนั้นนะครับ ซึ่งมันจะมาหาคอม้าได้นะครับ มันก็ต้องมา ตัวนี้นะครับ อันนี้คือลูกหมากคันชักตัวนอก ชุบ เนี่ย มันจะต่อกันอยู่แบบนี้ เราเจอปัญหาแล้วนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนี่ครับหนึ่งตัว นี่นะครับ เปลี่ยนทั้งสองข้างเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ อันนี้ เป็นของตองห้านะครับ ใช้ดีเหมือนกันครับตองห้า เป็นวีโก้นะครับ นี่ครับ ที่เราถอดมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยข้างนี้รวมเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เปลี่ยน4ตัวนะครับ นี่ครับ มันจะมาต่อกันแบบนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ นี่ต่อมันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ใส่แบบนี้ ก็จะมาต่อเข้านี่นะ นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้นะ แล้วเราเลี้ยวพวงมาลัย สมมติเราเลี้ยวไปนู่นนะ อุ้ยเลี้ยวไม่ไป นี่ครับ เสร็จเวลาเราวิ่งเร็วๆอะ ไปตัวนี้หลวมนะ ตัวนี้หลวมมันจะทำให้ล้อ ตัวนี้ส่ายอย่างนี้นะ อย่างเงี้ย แล้วมันจะรู้สึกถึง พวงมาลัยข้างบนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครเจอปัญหานี้นะครับ ให้ดูที่2ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ของใหม่ ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ 2,000 หน่อยๆครับ 2,200 โอเคครับสำหรับใครที่เจอปัญหาก็เข้ามาดูได้นะครับ ครับคลิปนี้จบไว้แค่นี้นะครับ